สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับ วันนี้ผมอยู่กับ Guts & Blackpowder กับช่อง jcjenson_in thai land นะครับ วันนี้ก็ ต้องขอโทษท่านผู้ชมที่ หลายวันที่แล้วหรือ1เดือนก็ได้ก็ไม่ได้ลงคลิป นอกจากมีปัญหาเรื่องงาน แล้วก็คนงานที่เยอะ แล้วก็อะไรอื่นอีกมากมาย แต่ตอนนี้ ได้มีโอกาสแล้วที่จะมาลงคลิป ไม่แน่ใจว่า4วินาทีหรือเปล่าก็4นาทีหรือเปล่าก็ไม่ แน่ใจเหมือนกันก็มา เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการสอนเล่นพื้นฐานของกัต ถ้าอยากเล่นเต็มๆก็สามารถไปดูช่องที่มี คนทำได้นะครับ ก็อันนี้สอนแบบพื้นฐานก่อน แล้วก็ไปดูช่องนั้น นะครับ แล้วก็มีคลาสที่เยอะแนะนำได้นะครับงั้นก็มาพร้อมยัง นั้นก็
พร้อมแล้วครับผม
มา เรามีแขกรับเชิญหนึ่งคน ชื่ออะไรครับ
ชื่อภูผาครับผม
ผู้ผาโอเคผู้ผาแล้วก็มา เราจะอธิบายคลาสแล้วกันว่ามีคลาสอะไรมั่ง อันนี้ คลาส basic เลย ก็คือ Infantry เป็นคลาสที่ basic แล้วที่ทุกคนต้องควรเล่น แม้แต่ผมก็ยังเล่น หนีไปไหนไม่พ้นการใช้ปืนกระบอกยาวๆนะครับ
ที่เรียกว่า musket
ใช่ musket มันเป็นปืนโบราณนะครับ โบราณไม่รู้ยุคไหน แต่ถ้าที่รู้ได้ยุคน่าจะนานแล้วก็มันเป็นอาวุธแนว ปืน คล้ายๆไรเฟิลมั้งไม่รู้แหละ นั่นแหละ มาลองยิงกัน เราจะลองเรียกซอมบี้ประมาณ5ตัว โอเคจอหลายๆตัวปืนนี้ก็ และ เราก็มีอาวุธอย่างคือดาบ แต่ไม่ใช่ดาบนี้ มันดาบชื่อว่า saber หรือดาบ ธรรมดานั่นแหละ ก็คือเป็นดาบ จะเรียกว่าอะไรดี เป็นดาบ ธรรมดา แต่อันนี้ผมใช้ Heavy Saber เป็นดาบยาว มันต้องไปซื้อไม่รู้กี่บาทงั้นเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ
ได้แบบผมใช่ไหมครับ
ใช่แบบคนนี้เลยแบบนี้เลย แล้วเราก็มีของอาวุธพิเศษก็คือ bayonet อาวุธดาบไปปืน ซึ่งมันช่วยอะไรได้ แทงซอมบี้ได้ โอเคมา อาวุธแค่ให้คะแนน4เต็ม
ผม
4คะแนน เพราะว่า
สี่เต็มเท่าไหร่
4เต็ม10ให้คะแนนเลย
อืม
เพราะว่า ไม่มีอะไรแล้ว โอเคข้อต่อไป Officer เป็นคลาสที่ คนก็เล่นกันเยอะ พอสมควร
มากมาก
ใช่ ก็ส่วนมากเป็นยามจำเป็น ซึ่งมันจำเป็นเรื่องอะไรกัน มา จะเล่าให้ฟัง อย่างแรกอาวุธ pistol ปืนพก ไม่ใช่ปืนพกที่ยิงได้หลายนัด มันเป็นปืนพกฆ่าศิลาเหมือนกัน ยิงได้ครั้งเดียว แล้วก็มีข้อดีด้วย
หนึ่งนะครับยิงระยะไกลได้
ระยะไกลก็จริงนะ แต่ถ้าเป็นชีวิตจริงน่าจะไม่ค่อยไกล แล้วก็เกือบลืม
สอง damage ค่อนข้างแรง
ใช่ damage แรง แต่เจาะน้อย เจาะยังไงเหรอ ได้เยอะ จะมาดูให้ฟัง เจาะน้อยไหม เท่าที่ผมเคยเล่นมา เจาะเยอะไหม ก็พอเยอะ เจาะน้อย ข้อเสียเจาะน้อยมาก แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราฆ่าซอมบี้เยอะ เราจะมีคำว่าชาร์จ ชาร์จมันคืออะไร เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง ชาร์จวิธีจะได้ เราต้องฆ่าซอมบี้ ต้องฆ่าซอมบี้ให้เยอะ ให้เยอะ ก่อนที่มันจะเต็ม ถ้ามันเต็มแล้วยังไง มันจะมี skill พิเศษอีก skill หนึ่ง เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง โอเค ชาร์จเต็มแล้ว คุณช่วยถือ bayonet ได้เปล่า ถือปืนแล้วก็ถือ bayonet โอเค เราต้องอย่าเพิ่งเน็ต เราสามารถใช้นี่ได้ พุ่งมาเลย พุ่งมาเลย พุ่งมาเลย
ตีแหกฝ่าวงล้อนะครับ
โอเค
ตีฝ่าพม่า
ก็คือ สำคัญมาก officer มันก็เป็นการ ที่เรามี officer คนเดียวที่จะมาพร้อมในยุคสงคราม แล้วมี officer ที่จะพร้อมบอกว่า ตะโกนหรือชาร์จนะครับ หรือ ชาร์จนี่แหละ คนที่เป็น infantry นั่นแหละ เขาจะถือ bayonet เลยอะแล้วก็พุ่งไปเลยอันนั้นนะโอ้โหแบบนึกถึงเครื่องตัดหญ้าในแผ่นมาคาสบาย
อ๋อคลาสที่ผมเล่นนะครับมีชื่อว่าคลาสซีแมน ซึ่งอาวุธจะมีดังนี้หนึ่ง blunderbuss สองดาบ ข้อดีของคลาสนี้นะครับ คุณลองเสกซอมบี้มาหน่อยครับ
20ตัวไหม ไกลๆเลยอะ
แป๊บนึง ก็จะประมาณนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวล้วงมันเป็นตัวล้วงได้หลายตัวนะครับมันเจาะได้หลายตัว แต่ข้อเสียคือหนึ่งมันจะ reload ช้านะครับ อ่ะไม่เชื่อ ลองนะครับ คือคุณลองจัดเวลาหน่อย เห็นแบบนี้นะครับ แต่มัน reload ช้า
นานอ่ะ แล้วก็ ทุกคน น่าจะมีการใช้ซีแมนกันเยอะ เพราะว่าสำคัญ ถ้าไม่เคยใช้ ถ้าไม่ใช้กันอะ สวยแน่ มันเป็นปืนลูกเรือในประวัติศาสตร์เป็นปืนลูกเรือ อันนี้ผมจะไม่ได้เล่านะผมแค่อยากเล่าให้ฟังแบบผมไม่อยาก มันไม่ใช่วิชาประวัติศาสตร์แต่มันสำคัญมาก โอเค มาครับต่อไป โอเคครับต่อไป Musician ถามว่ามันช่วยอะไรได้เหรอไม่ใช่ได้
เยอะด้วย ช่วยดีด้วย เป็นคลาสที่ควรมีติดทีมเลยครับท่านผู้ชม
ส่วนมากไม่ค่อยเล่นกัน ถ้าที่ผมเปิดเล่นมันไม่ค่อยเล่นกัน
แต่มันมีข้อดี
ใช่
ให้ผมอธิบายเลยไหม
ข้อดี เขาอธิบาย ข้อดีก็คือ เราถือคุย แล้วเราเลือกเพลงสมมติผมเรียกว่ายังกี้ดูด เราจะ ยิงดิ เอาไม่ต้องไม่ต้องหยุดเก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน เก็บปืนก่อน โอเคเอาไป โอเค ถือปืนดิ ลองผมจะกดยังกี้ดูนะครับ
reload ไวขึ้นครับ
ใช่รถไว ถ้าลงถ้าซีแมนนี่ โอ้โห หลายครั้งเลยครับ ใช้กันเยอะ พอสมควร ถ้าเป็นซีแมน บวกกับ Musician ก็เยอะ แล้วก็ ขออธิบายเสริม แล้วก็มีอีกอาวุธหนึ่ง อาวุธ ที่ก็ไม่เชิงอาวุธ มันเป็นกลอง กลองเอาไว้ทำอะไรเหรอ
มันฟันเร็วขึ้นนะ
ใช่ ฟันเร็ว ฟันเร็ว คร่าวๆคืออาวุธของ Musician คือกลอง กลองก็คุย นะครับ มาครับ คราวนี้ซิ Sapper หรือ Engineer ก็ได้ครับ มันเป็นคลาสที่
ผมถนัดที่สุด
ใช่ คลาสนี้ช่วยได้ทุกเสมอ ยามจำเป็น แม้แต่ด่านอะไร
อ่ะ
ไม่ใช่ลองคุณลองดูครับ มันจะช่วยการสร้าง สร้าง สร้าง แล้วก็น้ำ แล้วก็สร้าง สร้าง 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 ก็มี
สร้างได้หมดเลยครับผม
แต่แค่
ถ้าที่มันให้
ข้อเสียมันก็มีการจำกัดของมันนะ อันไหนเยอะก็เยอะ แล้วก็ไม่สั่งอีกนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ชาติต่อไป โอเคคลาสต่อไปคลาสสุดท้ายแล้ว จะมีอีกแต่ค่อยเอาไปอธิบายไว้ที่หลัง ก็คือคลาสที่มีชื่อว่า Surgeon หรือ Medic มันช่วยการฮิวถ้าเพื่อนเราเจ็บ โอเคเอาใหม่ ถ้าเพื่อนเราเลือดลด หรือเลือดน้อยนะครับ มันจะช่วยนี่ได้
แป๊บหนึ่งนะครับ
โอเค ถ้าเมื่อเพื่อนเราเลือดน้อย เราเนี่ย ถ้าเรามีคนอย่างเงี้ย จะมีหมวกอันนี้ไซส์ประมาณเนี้ยอะไรครับ มันก็คือช่วยการฮิว รักษาตัวเราที่จะเจ็บ แล้วมันก็มีข้อดีหลายอย่าง แต่ข้อเสียมันก็ไม่มีปืน มีแต่ดาบ เป็นอาวุธที่ ก็ดาบว่า เริ่มถ้าจัดที่ผมไป ลองเล่นมานะ ถ้าเป็น Officer ก็ให้10เต็ม10ส่วน Seaman ก็8เต็ม10ส่วน Musician 1เต็ม10ส่วน Sapper ก็3เต็ม10ส่วน Surgeon ก็3เต็ม10เหมือน Sapper อ่ะมันก็เป็นคลาสที่ support คนเจ็บได้นั่นแหละ มา อธิบายเลย
แล้วถ้าเลือดแล้วถ้าแบบหลอดชาร์จเต็มจะเป็นยังไงเนี่ย สามารถฮิวตัวเองได้มันจะมีกล่องนะครับ ซึ่งหลอดชาร์จผมยังไม่เต็มผมจึงไม่สามารถวางได้
กล่องทุกคนก็จะมา
นี่คือกล่องน่าจะเป็นประมาณนี้
หยิ บกันแล้วก็ไปใช้ส่วนมากคนจะชอบเพราะแบตหมด bandage หมดก็แย่งแย่งแย่งเป็นอะไรที่ใส่ไม่ดี <laughs> อะไรแบบ
<laughs> จริงครับผมเวลาผมเล่นเป็นหมอเนี่ยเสกกูเสกกล่องมาเนี่ยแทบไม่ได้ค่อยได้ใช้เลยครับ
แย่งกันหมดอะ โอเคมาอธิบายซอมบี้เราจะอธิบายมาหลายตัวนะครับ ซอมบี้ตัวแรก Chamber ซอมบี้อะไรไม่รู้ครับก็ดูเอง จริงๆก็เรียกว่าซอมบี้ธรรมดามันเป็นซอมบี้
ที่เกิดจากชาวบ้านนะครับ
ซอมบี้ก็เหมือนคนโดนกัดที่ เพราะว่าสมัยนั้นยังไม่มีเชื้อไวรัส เพราะว่าผมจะมีเพื่อนที่ผมติดเล่าให้ฟังมาเล่าเลย
ครับคือซอมบี้หลายๆคนที่เล่นกันแบ็คอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะครับแต่ซอมบี้ประวัติของมันคือเกิดจากการ คือเรื่องมันเกิดขึ้นในสงครามครับทหารผ่านศึกที่ตายแล้ว ไม่ว่าจะลงนรกหรือสวรรค์นะครับ ซึ่งนรกกับสวรรค์เต็มเลยส่งวิญญาณเหล่านี้มาไปสิงในร่างตัวเอง ซึ่งด้วยความเป็นวิญญาณจากนรก จึงทำให้มีความหิวโหยสูงเลยเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นได้เลยครับ
มันไม่ใช่เกิดจากไวรัส มันจะเกิดจากพระเจ้านี่แหละที่ของเต็มนรกไม่รับ <laughs> ไม่รับสวรรค์ไม่รับนั่นแหละเท่าที่คร่าวๆมาครับก็สามารถไปหาใน YouTube ได้แต่ไม่อธิบายอะไรเยอะหรอกแค่ซอมบี้ธรรมดาเอามาซอมบี้ต่อไป ชื่อว่า Bomber ซึ่ง
ซอมบี้ตัวนี้เกิดจากการที่ คนที่ตายแล้วเพราะแบบ ก่อนตายอ่ะ เขาเคยเป็นพวกแบบขนส่งดินปืนมาก่อน จิตเขาเลยยังอยู่กับพวกดินปืนนะครับเลยทำให้เกิดมาเป็น bomber อย่างนี้นะครับผม
โอเคก็คือตัวเนี้ย มันก็เลยปึก ก็เลยเป็นตัวที่ปัญหามากเลยอะ ถ้าอยากรู้ว่ามันทำยังไงเหรอ
ตามนี้นะครับ ถ้าไม่มีหมอช่วยก็คือ เป็นภาระตัวถ่วงเพื่อนเลยนะครับผม
เสียงอะซอมบี้อะไร
เสี่ยงการโดนซอมบี้กัด
ใช่ แล้วก็โดนซอมบี้ตบนั่นแหละ แล้วก็ bomber ก็คือวิธีรับมือยังไงหรอ หรือ ยังไงก็คือสิ่งที่ข้อควรห้าม อย่างรู้แม่งคืออะไรอ่ะ
คือ
ตัวเดียว
ห้ามเอาดาบไปจ้วงมาตรงๆ แบบนี้
โอเคทุกคนอย่าทำเหมือนผมนะครับอาจจะเป็นแบบผมก็ได้นะครับ เอาวิธีการ เอาตัวรอดยังไง ง่ายๆครับ พอ bomber จะใกล้มาเข้ามา เราก็ต้อง ถอยห่างมัน เดี๋ยวมันจะระเบิดเอง แล้วถามว่า
วิธีที่สอง
หรือวิธีที่สอง
ง่ายๆครับ ตามนี้
ไม่พูดเยอะ เอาปืนมายิง นั่นแหละ
จบ
พี่ฮะพี่
เอาครับต่อเอา
ไปไหนไปไหนพี่ฮะพี่ฮะ แล้วซอมบี้จะโดนด้วยหรือเปล่าฮะ โดนครับ โดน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 เนาะน้อง โอเค ต่อไป ต่อไป โอเค ต่อไปครับ วิ่งมาตาแดงเลยอะ
ปีศาจผู้หิวกระหาย Runner
เอาแล้วเอาแล้วปุ๊บปุ๊บ
ส่วน Runner ประวัติของมันนะครับ คือ เป็นวิญญาณที่มีอะไรตกค้างอยู่ในใจก่อนตาย ทำให้วิญญาณไม่ไปไหน
เนี่ยเขาโอเค
เลย
มาเห็นเราเอง
มาเป็นแบบนี้นะครับ
มาก็คือ runner ตัวนี้ เมื่อก่อนเขาก็เคยเป็นชาวบ้านเหมือนพวกเขา แต่เขานั้นได้โดนซอมบี้รุมกัด จน ไม่มีใครมาช่วยจนกลายเป็นขี้แค้นกลายเป็นนักตาแดงขี้แค้น ถ้าถามว่าแล้วกลายเป็นซอมบี้ได้ซอมบี้ธรรมดาได้ไงหรอ น่าจะหายโกรธมั้ง ก็คือเขาหายโกรธเนี่ยหายโกรธก็เลยกลายเป็นซอมบี้ธรรมดา แล้ววิธีรับมือกับมันยังไง และข้อควรห้ามทำยังไง อย่างแรก ถ้าเมื่อคุณเห็นมัน หรือคุณเคยเล่นด่านเอเลดหรือคุณไม่เคยผ่าน เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนเราช่วยเราโดนกัดเราต้องทำงี้ นะครับ ถ้าเมื่อ runner ที่มีมากมายแบบมีซอมบี้หลายตัวกับ runner วิธีรับมือยังไงเหรอ เราไม่ต้องฆ่าซอมบี้ตัวก่อนนะเว้ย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  โว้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  อ๋อ ก็เป็นอย่างนี้ครับ เราต้องจัดการ runner ก่อน สองตัวเราก็สามารถแทงรวมได้ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดี เราสามารถแทงรวมได้
ดีมาก
แทงได้ แล้วก็ฆ่าซอมบี้ก่อน ก็แทงรวม อย่างนี้ ส่วน bomber ก็ไม่ต้องสนใจหรอก แค่คุณมีปืนก็ ยิงมันให้มันจบๆนะครับ ข่าว แล้วก็ ซอมบี้ตัวต่อไป ไม่พูดเยอะ คร่าวๆเอง ซอมบี้ตัวนี้ Sapper ก็เหมือนพวกเรานี่แหละ แต่แค่มันเป็นซอมบี้ วิธีรับมือ
ให้ผมบอกประวัติมันไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง วิธีรับมือง่ายๆ มาตีแล้วก็หลบ เอาตีอย่างเงี้ยพอมันหลบอย่างเงี้ย แล้วก็กระโดด หรือเรากระโดดฮะ กระโดดแล้วก็กระโดด
หรือหลบมันเพียวๆก็ได้
หรือถ้าคุณเป็น Sapper สมมติผมมีขวานนะ มีขวานสักอันหนึ่ง แล้วผมทำอย่างเงี้ย เราสามารถบล็อกได้ วิธีแบบไวๆ เราสามารถบล็อก เราสามารถปัดมันได้แล้วก็ แค่
ทำให้เกิดช่องโหว่นะครับผม
ง่ายเอง ใช่ <laughs> ช่องโหว่ว่างๆ ลิงก์ donate อะ <laughs> โอเค มา ซอมบี้ตัวไป ซอมบี้ตัวนี้ไร้สาระมาก ไม่มีเรื่องอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ที่มีชื่อว่า Ignitor ซึ่ง ซอมบี้ติดไฟ แค่นั้นเอง
แม้แต่ครับท่านผู้ชมครับแม้แต่ผมยังไม่รู้ประวัติของเจ้าตัวนี้ เพราะในวิกิไม่มีการบอกกล่าวอะไรเลย
ใช่วิกิตไม่มีการบอกกล่าวก็ช่างมันเถอะครับ เราก็ปล่อยเรื่องนี้ไป ปล่อยมันไป วิธีรับมือง่าย ถ้ามันปาไฟแล้วก็รีบหลบ แต่ถ้าคุณมีถังน้ำแล้วก็สามารถ สาดมันได้
ครับคือคุณเคิร์ครับลองเสียงมาใหม่ได้ไหมครับ
ใช่
อ่ะรอมันปาไฟมาก่อน อ่ะ เอามันมาทางนี้ นี่ครับ
ข้อเสียมันเลือดน้อย
ได้ เลื่อนน้อยครับ
เลือดน้อย โอเค ซอมบี้ตัวสุดท้าย ดวงสวยแน่ ถ้าคุณเจอในด่านใหม่
ที่อันตรายมากที่สุดในบรรดาซอมบี้ทั้งหมด ใช่เปล่านะเคิร์ก
น่าใช่
ที่เราควรระวังมากที่สุดแล้ว เออ
ตัวนี้
รับมือยาก
ชื่อว่าคูซเดอร์ หรือคูรัสเซียนี่แหละ มันเป็นซอมบี้เกราะ ซึ่ง เขาอาจจะเคยเป็นทหารมาก่อน ทหารเกราะเกราะเด็ก ที่ตามประวัติศาสตร์เขามีอยู่จริง เดี๋ยวจะโชว์ภาพไปดู แล้วก็วิธีการรับมือง่าย ถ้ามันตีเราต้องบล็อก ถ้าตีบล็อกยังไงเหรอ ตีดิ ตี เราต้องตีตรงส่วนแขน ส่วนแขน
เพราะแขนเขามันเป็นเนื้องอก
ใช่เนื้องอก แล้วก็แขวนแบบเป็นช่องโหว่ด้วย
แต่ตัวนี้อาจจะจัดการยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าคุณใช้ปืนทำไงครับ
ก็จริงต้องส่วนหัว
นี่ตรงส่วนหน้าตาของมัน
โอเค จัดการโคตรนานเป็นอะไรที่จัดการนานมากนะครับ
เหงื่อรอดเหงื่อตก
แล้ว ถ้าคุณจะเห็นครูเซเดอร์เขาพุ่งมาอย่างเงี้ย คุณหลบเลยอย่างเงี้ย
วะ
เออ
นี่
ถ้ามันพุ่งมาอย่างเงี้ย
หลบ
ถ้าคุณไม่หลบเหรอคุณจะโดนอะไรไหมโดนครับ
อ่ะเดี๋ยวผมลองทำอะไรให้ดูครับ วิยูบุกเลยอุ้ยอ่ะ
ยาย ร้อยครับ
ทีเดียวแตก
ไม่เชิงคำว่าแตกนะครับแล้วข้อเสียของมัน
เกือบแตก
คือมันแพ้ไฟ ติดไฟถาวร วิธีรักษามันยังไง คุณเห็นคนประมาณนี้คุณน่าจะ ไม่ต้องตกใจคุณไม่ต้องกลัวตายหรอกเพราะว่าถ้าทีมไม่มีหมอเราก็ช่วยได้ ช่วยไงหรอนี่ ฮะ
อ๋อท่านผู้ชมครับ คุณเห็นอย่างนี้แต่ผมบาดเจ็บสาหัสมากนะครับมันใช้ได้กับ คนที่ไม่ได้บาดเจ็บสาหัส
ก็คือถ้าบาดเจ็บหนักแต่เราสามารถมีหมอแล้วก็ พาลุกขึ้นแบบให้ปกติได้อะไรตอนนี้ง่ายๆเองนั่นก็คร่าวๆ
เลือดจะหมดหลอดแล้วนะครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ก็คร่าวๆกับปานคลิปนี้ก็
ก็ช่วยไม่ได้
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
I hear your heartbeat to the beat of the drums. Oh, what a shame that you came here with someone. So while you're here in my arms, let's make the most of the night like we're gonna die young. We're gonna die young. We're gonna die.